เอา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดัมซิ่งศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู Cat สามหนึ่งสอง อี จากบริษัทบางนาครับ แหมรูปทรงอย่างสวย ตอนนี้ไม่รู้ว่า ซื้อมาถึง หนึ่งปียังไม่รู้เลย อาร์มพิเศษด้วยคันนี้ ยังใหม่ๆอยู่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามา วันนี้นะครับ ออกไปเช็คระยะบ่ เพิ่งเห็นเข้ามา วันนี้นี่ โอ้ ได้อยู่ดากออกเสย ปาดกอดดำเลยวะ โอ้ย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  นี่คันนี้อย่างหล่อเลย เดี๋ยวมาดูแคทกันก่อน รุ่นนี้มีกล้องหลัง ตูดใหญ่ด้วย ของทีมงานอะไรนี่ทีมงานเจริญโชคบ่ ใช่ไหมนี่ รุ่นนี้น่ารักเหมือนกันเลย ช่วงล่างพอดี ตูดใหญ่ ตูดใหญ่แขนยาว เอ้ยนิ่มนวลนิ่มนวล มาถึงนี่ลุยงานเลยคันนี้ อ๋อรอรถดำก่อนครับ อันนี้เป็นทีมงานเดียวกันกับ เจ้าคุณปู่โฮมาศูนย์สองร้อยรุ่น หกนะครับที่เคยไปถ่ายเคยลงไปแล้ว ว่า เห็นเขาว่ารถแมคโครเข้ามาด้วยกันทีมงานนี้สี่คัน รถดำยี่สิบ เห็นเขาว่างั้นนะ รถดำน่าจะวิ่งไม่ถึงหรอก รถดำน่าจะประมาณถึงสิบคันหรือเปล่าเนาะครับ ถามคนขับแมคโครบอกว่ารถดำไปวิ่งงานเงินสดบ้าง ไปรับจ็อบบ้าง ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ แหม ปืดปาดกันเลยทีเดียว ห่วยห่วยห่วยลูกพี่ จะมางุ่มหัวข่อยเลยนี่ เพิ่งได้วิ่งวันนี้หลังจากฝนตกมาสองวัน หลังจากฝนตกมาสองวันไม่ได้วิ่งวันนี้เพิ่งได้เริ่มวิ่ง นี่ สงสัยคนขับชอบสีเหลืองเนี่ย ขนาดรองเท้ายังเหลืองเลยนะ รถก็สีเหลืองรองเท้าก็สีเหลือง เออ ปืดฟาดปืดฟาดเลย บางนาแท็กเตอร์ ส่งเข้าประกวดหนึ่งคัน แม่เต็มกล่อง แล้วคันนี้น็อตเผาก็เหลือ น็อตเผากลางแล้วอยู่หายไปสามตัว แสดงว่าแรงเกินเลย แรงจนน็อตเผากลางหายไปเลยสามตัว แต่คันนี้นี่ใส่เต็มกล่องไม่ได้เลยเพราะมีน่าจะลำโพงมั้งอยู่ข้างหลังดำ น่ะเห็นแต่ขอบนะ ใส่เต็มกล่องเหมือนเพื่อนไม่ได้แต่ก็ได้เยอะอยู่อัดอย่างเดียว ไหนแม่เขาไม่ดันไปสุด อ่า เอฟ ซี Hino เอฟ ซี แต่ว่าดินเหนียวล็อกนี้ได้ดินเหนียว ข้างล่างน่าจะเป็นทรายอยู่ เขาน่าจะให้คันนี้เปิดหน้า ชั้นสอง โกเบเก็บชั้นสุดท้ายหรือเปล่าเนาะนี่ ล้วงทีเดียวเลยโกเบ แต่รถดำก็ถือว่าวิ่งเร็วนะครับแมคโครไม่ได้รอนานวิ่งกันอยู่สาม สามคัน รถดำวิ่งสามคัน นี่ตัวทรง องเอวนี่สุดยอดเลย อืม เนี่ยเขาจะเว้นตรงนั้นไว้นะมันเหมือนมีลำโพงนะ ไปเลยลูกพี่ มาไปถืออยู่ด่างเอา ไปเลย ไปเลย ไป อ่า โอ้ลั่นๆเลยทีเดียว นี่แหละหลังจากฝนตกทางก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้ แต่ทางแบบนี้แหนบอันตรายแต่แหนบแล้วเสียวแหนบหักชิบหายเลย
ใช่มันหน่อย
มันสั่นรถร้อยยี่สิบเนาะ
มันสิยาวบ่
ว่า
รถใหญ่เบิ่งทรงมันก็สั้นคือกัน
รถร้อยยี่สิบ กระทัดรัดเนาะ น่ารักดีวะ เมื่อกี้ก็น่ารักไง อ้ามพิเศษเนาะต่ออ้ามเอา
ต่อได้
ได้เขาต่ออ้ามเลยนี่
มันยาวกว่าอ้ามน้อยอ้ามเก่า
อ้ามอ้ามเก่านี่สิบ่สั่นปานนี้เขาต่อเพิ่มอีกห้าสิบเซนหรือเปล่าเพราะว่าเบิ่งในช่อง YouTube ไอ้ของบางนาแทรกเตอร์เขารีวิวนะ เขารีวิวก่อนส่งมอบทุกคันแหละบางนา ก็เลยพอจำได้นิดหน่อย ห่วยห่วยห่วย
เขาสั่นนะไอ้อยู่
น่ารักเด้เนี่ยคุกกี้ทำนี่
เขา
แต่ก่อนแก ใช้รถเป็นรุ่นโกเบ มาร์คี แกก็ ซื้อคันนี้แกก็ขายคันนั้นไป
ผู้ใด
ของทีมงานอัน เจริญโศกเด้ แต่ก่อนเราใส่มาที่ร้อยยี่สิบบ่ แล้วก็ซื้อคันนี้มาแล้วขายคันนั้นไป
เขา
แล้วก็ออกคันนี้มาแล้วก็เอาไว้คันเดียว อ่าแต่ว่าออกใหม่ๆนี่ หน้าฝนก็ต้องหางานทำแหละ
ออกมาพอเดือนหนึงบ่ดอก
พี่บอลพอปีแล้ว
งามดีกว่า
เออดากมันใหญ่โพด ถ้าเป็นผู้สาวส่ำน้อยก็สิกำลังห้าวครับดากใหญ่ใหญ่
พอได้มัก <laughs> ดาว
ถ้าเป็นผู้สาวก็สิกำลังวัยรุ่นจักหน่อยดากใหญ่ใหญ่จั่งซี้ ถ้าเป็นรถก็รุ่นใหม่
ดาวครับ
ไป
ก็ออกมาจากบ้านหน้าบ่
แม่น โอเคครับ เดี๋ยว ไป ถ่ายอีกคันหนึ่งให้เบิ่งครับ